เมื่อรัสเซียเล่นใหญ่ปาดหน้าอเมริกาแซงขึ้นเป็นที่หนึ่งกับการเปิดประวัติศาสตร์หน้าแรกแห่งวงการภาพยนตร์ The Challenge หนังอวกาศเพียงเรื่องเดียวในโลกที่ขนนักแสดงขึ้นไปถ่ายทำบนสถานีอวกาศ ไอ เอส เอส ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน พระเอกหนุ่มทอมครูซมีแผนอยากจะสร้างภาพยนตร์ที่ถ่ายทำบนอวกาศของจริง แต่จนแล้วจนรอดก็ยังเงียบกริบ ผู้กำกับชาวรัสเซีย เฮียคิม ชีเพนโค เลยพาตนเองและนางเอกสาวสวย ยูเลีย เพียซิล นั่งยานอวกาศ โซยุส เอ็ม เอส สิบเก้า ขึ้นไปถ่ายทำก่อนแม่งซะเลย งานนี้เน้นทำไม่เน้นพูด โดยเนื้อหาของภาพยนตร์จะออกแนวสมจริง เมื่อนักบินอวกาศประสบอุบัติเหตุจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดโดยด่วนเป็นเหตุให้ต้องส่งหมอศัลยกรรมทรวงอกไปทำการผ่าตัดนอกโลกกับอุปสรรคนานับประการ ทั้งสถานที่อุปกรณ์และสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงกับเวลาของนักบินที่เหลือน้อยเต็มที มันก็ชวนให้ลุ้นเอาใจช่วย ในแบบที่จะทำให้คุณนั่งดูตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่รู้สึกเบื่อ แถมยังตื่นตาตื่นใจไปกับสภาพนอกโลกของจริง ทั้งมุมกล้อง ซาวเสียง ต้องยอมรับในฝีมือของทีมผู้สร้างที่ทำออกมาได้ดีเกินคาด หนังเปิดเรื่องกระชับฉับไว และแม้จะอยู่ในสถานการณ์ความเป็นความตาย แต่ก็ยังสามารถยิงมุกให้คนดูฮาทั้งโรง ซึ่งโปรเจกต์ใหญ่นี้มันไม่ง่ายอย่างที่คิด เฉพาะเพียงแค่บทนางเอกก็ต้องผ่านการคัดเลือกกว่า สามพัน คน และแม้จะได้ตัวนักแสดงแล้ว ก็ยังต้องใช้เวลาอีกหลายเดือน ในการเตรียมความพร้อมก่อนจะได้ขึ้นไปถ่ายทำ ทั้งยังใช้นักบินอวกาศตัวจริงเสียงจริงเข้ามาร่วมฉาก เล่นเนียนอย่างกับนักแสดงมืออาชีพ มาร่วมกันสัมผัสถึงหนังอวกาศของจริงเพียงเรื่องเดียวที่ เอส เอฟ Cinema สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์ นอกจากนี้ยังมีภาพยนตร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจอีก สี่ เรื่องที่จะนำเข้ามาฉายในช่วงเทศกาลภาพยนตร์มอสโก ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนเมษายน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถตรวจสอบรอบฉายและซื้อบัตรล่วงหน้าได้ผ่านแอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม